สวัสดีค่ะสำหรับใครผ่านมาเห็นคลิปนี้นะคะ วันนี้พี่หมอน้ำหวานจะอ่านพลังงานของไพ่ในหัวข้อเรื่องนะคะ คนรักของคุณหรือคนที่คุณคบหาอยู่ตอนนี้นะคะ เขาคุยกับคุณคนเดียวไหมนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาดูพลังงานของไพ่กัน พี่หมอจะเปิดไพ่ให้สิบใบนะ ถ้าเป็นพลังงานที่ดีรับไว้ ถ้าไม่ใช่พลังงานที่ดีปล่อยผ่านไปนะคะทุกคน เดี๋ยวมาดูกันเลยนะ พี่หมอจะเปิดให้สิบใบนะคะ เริ่มใบแรกเลยค่ะ ใบแรกขึ้นไพ่สองถ้วย แปลว่าเขารักคุณคนเดียวนะ คุยกับคุณคนเดียวนะคะ มาดูต่อกันมาเล่าเรื่องนะ ความสัมพันธ์รักและคุยกับคุณคนเดียวค่อนข้างซื่อสัตย์แล้วก็จริงใจแล้วก็ชัดเจนด้วยนะ ไม่ได้เขวไปทางไหนเห็นปะขึ้นไพ่ครอบครัวสิบถ้วยความรักแปลว่าหนักแน่นคุยกับคุณคนเดียวจริงๆนะ ถึงจะมีคนคนอื่นมาอ่อยมาคุยมาอยากคุยอยากติดต่อ เขาก็ไม่คุย และดีไม่ดีเขาเล่าให้คุณฟังด้วยว่าคนนี้มาคุยบางทีคนที่ทักไปไปคุยกับเขาก็อาจจะเป็นคนที่คุณรู้จักด้วยแต่เขาไม่สนใจนะคะ เนี่ยเขาโฟกัสที่ความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะขึ้นไพ่ใบนี้แปลว่าเขาให้ความสำคัญแล้วก็ให้เกียรติคุณมากๆเลย ไม่มีนอกใจไม่มีคุยกับคนอื่นเลยนะคะ คือคุยกับคุณคนเดียวนอกจากถ้าคุยกับคนอื่นก็จะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องการเรียนหรืออะไรสักอย่างของเขาที่เป็นธุระจำเป็นเขาถึงจะคุยนะคะค่ะตอนนี้นะคะ ขึ้นไพ่ Tower นะแปลว่านะคะเขามีจุดมุ่งหมายที่ชัดเจนนะไพ่ใบนี้บางทีเออมีคนอื่นเนี่ยเข้ามาคุยกับเขาบางทีเขาก็ตอบกลับแบบตรงๆเหมือนกันนะไพ่ใบนี้หรือบอกไปตรงๆว่าเออมีไปแล้วอะไรเงี้ยเขาจะบอกไปประมาณนั้นแต่ดูแล้วเขาค่อนข้างมีเสน่ห์เลยนะมีคนอื่นมาคุยกับเขาเหมือนกันแหละอยากคุยมีคนมาย้อยเหมือนกันแหละแต่ดูเขาหนักแน่นชัดเจนดูกับพลังงานแล้วก็บางทีมีความรู้สึกว่าถ้าใครมาคุยมาย้อยเขาก็จะบอกไปตรงๆอ่ะไพ่ใบนี้ว่าเออเหมือนมีแฟนแล้วเหมือนมีคุณอยู่นะอะไรประมาณนี้เหมือนแสดงว่าความที่ว่าเขาก็มีเจ้าของแล้วอะไรประมาณนี้ดูชัดเจนดูหนักแน่นมากเลยนะคนนี้เราก็ไม่ได้แอบคุยกับใครเลยนะมาดูใบถัดไปนะคะดูช่วงนี้นะคะเขาเงียบๆหายไปไม่ใช่ว่าเขามีใครหรือมีคนอื่นนะบางทีคุณจะกังวลใจว่าเขาเงียบหายไปนะไพ่แบบนี้จริงๆแล้วเขาโฟกัสที่งานแล้วก็เงินอยู่ช่วงนี้เขาอาจจะมีปัญหาของเขาอาจจะเป็นเรื่องในครอบครัวด้วยการเงินค่าใช้จ่ายด้วยนี่ขึ้นไพ่นะคะสี่ไม้เท้าแปลว่าช่วงนี้อาจจะมีปัญหาเรื่องงานแล้วก็ครอบครัวด้วยเรื่องการเงินหรือเขาอาจจะดูแลเกี่ยวเรื่องธุรกิจของเขาอยู่หรืองานของเขาอยู่ลุยงานช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยมีเวลาคุณเองอาจจะเออเขาแอบมีใครไหม เขาจะถอยจากคุณไหมเขาจะเริ่มต้นใหม่ไหมบอกพลังงานของไพ่บอกว่าไม่ยุ่งงานยุ่งเรื่องเงินยุ่งเรื่องสิ่งที่ต้องรับผิดชอบอยู่นะคะหรือเขากำลังทำอะไรอยู่ให้มันถึงเป้าหมายเรื่องงานนะคะเพราะว่าเขาอาจจะวางแผนอนาคตร่วมกับคุณนี่มันขึ้นไพ่หก หกไม้เท้าแปลว่าเรื่องงานเห็นไหมงานเขากำลังสำเร็จและถึงเป้าหมายช่วงนี้เขาเลยไม่ค่อยมีเวลาคุยกับคุณนะไม่ใช่ว่าหายเงียบไปคือมีคนอื่นหรือคุยกับคนอื่นอย่างที่คนคุณเข้าใจอยู่นะคะคือไม่ใช่ยุ่งกับงานจริงๆเราก็รักคุณจริงๆเราก็รู้สึกดีเดินหน้าคุณแต่ช่วงนี้ยุ่งงานยุ่งเรื่องภาระนู่นนี่นั่นการเงินงานธุรกิจที่ต้องดูแลนะคะทีนี้มาดูใบถัดไปนะคะดูไพ่ Strength ช่วงนี้เขาไม่ค่อย happy นะเขาเลยไม่อยากติดต่อกลับมาหาคุณหรือบางทีเขามีบางปัญหาอยู่แต่เขาไม่อยากแบบให้คุณได้รับรู้ปัญหาของเขาอะไรเงี้ยเดี๋ยวเขามีความรู้สึกว่าถ้าปรึกษาคุณพูดคุยกับคุณเหมือนจะส่งพลังงานหรือส่งอะไรที่มัน toxic ใส่คุณไหมเดี๋ยวคุณจะแบบพลอยไม่สบายใจไปด้วยเขาเลือกที่จะเงียบแล้วก็ลุยงานแล้วอาจจะหายไปเงียบนึงพักสักพักนึงนะคะตอนนี้มาดูกันเขาขึ้นไพ่ราชานะเขาก็ยังเป็นความสุภาพบุรุษมั่นคงแล้วก็ยังรักคุณเหมือนเดิมนะคะยังมีความคิดถึงแต่ด้วยภาระหน้าที่สิ่งที่เขาต้องทำนะคะเขาก็เลยแบบไม่ค่อยมีเวลาให้คุณแต่ว่างเขาก็ส่ง message มานะแต่บางทีอาจจะไม่ได้โทรหากันหรือวิดีโอคอลในช่วงนี้เพราะเขาค่อนข้างแบบยุ่งมากๆดูจากไพ่นะคะมาดูผลสรุปนะ ผลสรุปขึ้นไพ่ Page of Swords เขาบางครั้งเขามีความรู้สึกเกเรดื้อหรือบางทีเขาก็เหมือนจะแกล้งแกล้งคุณว่า ไพ่ใบนี้มันเป็นเด็กเด็กเด็กหนึ่งดาวแปลว่าเขามีความซุกซนหรือแกล้งคุณหรือบางทีชอบทำให้คุณรู้สึกว่าหึงหวงเขาเออก็จะชอบประมาณว่าทำเหมือนมีคนอื่นเหมือนอะไรประมาณนี้เหมือนเหมือนแกล้งคุณหยอกคุณมากกว่าแต่คุณก็เอามาคิดเป็นจริงเป็นจังว่าเขามีคนอื่นอะไรประมาณนี้นะคะจริงๆแล้วเขาไม่มีใครนะไพ่ผลสรุปมาก็ถือว่าเขาอยากหยอกอยากล้อกับคุณอยากแกล้งคุณประมาณนี้เขาจะดูว่าเออคุณหึงเขาไหมพอคุณหึงเขาเขาก็แอบยิ้มแอบดีใจประมาณนี้บางทีเขาก็ทำเป็นแบบมาพูดให้คุณฟังว่าคนนี้คุยกับเขาคนนั้นคุยกับเขาแต่จริงๆแล้วมันอาจจะเป็นเรื่องที่เขามโนขึ้นมาแล้วเขาอยากจะดูว่าคุณจะหึงหรือห่วงเขาไหมจากพลังงานของไพ่นะแต่จริงๆแล้วเขาไม่มีใครเขาคุยกับคุณจริงๆถ้ามีจริงๆเขาคงไม่มาเล่าให้คุณฟังหรอกนะคะหรือเขาคิดอะไรจริงๆที่จะปิดบังคุณเขาคงไม่มาเล่าให้คุณฟังนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณกังวลใจอยู่มันเป็นเรื่องที่ไม่จริงค่ะเขากำลังคุยอยู่กับคุณคนเดียวแล้วก็จริงจังกับคุณเขาโฟกัสที่งานที่เงินและสิ่งที่เขาต้องรับผิดชอบนะคะและเขาก็อาจจะไม่ค่อยมีเวลาคุยกับคุณในช่วงนี้นะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลใจนะคะคุยกับคุณคนเดียวจริงๆแล้วก็มั่นคงรักชัดเจนหนักแน่นมากๆนะคะ